ฮัลโหล อ้าวไฟตก
ไปตก
<laughs> ฮัลโหล วันนี้นะคะเราก็พาคุณลุงบอมเบย์มาเที่ยวหัวหินนะคะที่ The Palayana หัวหินนะคะ
Palayana
<laughs> เขาให้พาน้องแมวเข้ามาได้ด้วยแต่ว่าเข้ามาได้ตัวเดียวนะ วันนี้คุณลุงก็เป็น ต้องเรียกว่าอะไรดีเป็นแขกรับเชิญเหรอ
เป็นผู้โชคดีแล้วกัน
เป็นผู้โชคร้ายเพราะว่าลุงเป็นคนเดียวที่ไปเที่ยวกับคนอื่นไม่ได้นะคะ ลุงก็เลยต้องมาคนเดียวนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นโซนห้องน้ำแยกนะคะ มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีตรงโซน shower ตรงนี้ แล้วก็จะเอากระบะทรายบอมเบย์วางไว้ตรงนี้นะคะอ้าว ทำไมไฟไม่ให้ความร่วมมือเลยคะ บอมเบย์อย่ามุดไปใต้เตียงสิลูก นี่นะคะผลของการมาที่เตียงที่มีแบบว่าใต้เตียงนะคะก็คือ นางมุดเข้ามุดออกสนุกเลยค่ะ ตื่นเต้นเนาะบอมเบย์ไม่เคยมาเที่ยวเนาะเดี๋ยวพาไปเดินชายหาดไหมลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บไหมนะ ดูนะคะ กำลังจะพาลุงบอมเบย์ออกไปเดินเล่นริมชายหาดนะคะ ฝนตกลงมานะคะทุกคน สะเทือนใจมากเลยอ่ะ กลายเป็นว่าต้องนอนกลิ้งอยู่ในห้องไปก่อนนะคะตอนนี้ ชอบไหมคะลูกเนี่ยหนูได้มาเที่ยวเนี่ยลูก คืนนี้แม่แมวจะได้นอนไหมคะเนี่ย วอแวร์มากเลย เดี๋ยวก็ปีนขึ้นตัวเดี๋ยวก็มานวดเดี๋ยวก็ให้เกา มีคนบอกว่าบอมเบย์เหมือนหมาเลยทุกคน ตัวนางใหญ่อะเนาะ
หนูไปกวนแม่เขาทำไมลูกแม่เขาจะนอนฮะ ดูดูดู จะได้นอนไหมคืนนี้ฮะ วุ่นวายขนาดนี้
โอ้
เวอร์จริงๆเลยมึง
ยบอมเบย์ หนูไม่ได้ตัวเล็กเลยอะลูก ทุกคนช่วยเราด้วย นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่แบบว่าไม่เคยพาบอมเบย์ขึ้นห้องนอนนะคะ เพราะว่านางจะให้เกานางนางจะขึ้นมาเหยียบตัวเราทั้งคืนเลย แม่ตายแล้ว
เซาซีจังอะลูก
ในที่สุดฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะพาคุณลุงบอมเบย์ไปดูทะเลกันนะคะ คุณลุงเกิดมา8 ปีไม่เคยออกไปเที่ยวเลย มีแต่ไปหาคุณหมอไปอาบน้ำ กล้องเราเป็นฝ้าแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศเมื่อกี้เย็นแล้วก็ออกมาเจอ เดี๋ยวต้องเช็ดเลนส์ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคุณลุงเจอทะเลแล้วจะเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศดีมากเลย เสียดายที่ฝนตกอ่ะ ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะได้ภาพที่สวยกว่านี้นะคะ แม่แมวก็มาพร้อมบิกินี่เรียบร้อยนะคะ <laughs> มาเมมาเห็นทะเลแล้วนะคะ
โอ้โหจิกแน่นมาก
โอ้ย ทะเลกว้างไหมคะลูก
หนักมาก
หน้าคุณลุงตื่นเต้นมากนะคะ คุณลุงบอมเบย์มาเจอทะเลครั้งแรก เป็นไงบ้างคะบอมเบย์ชอบไหมลูก
ถามพ่อแมวด้วยว่าพ่อแมวโอเคไหมตอนนี้
พ่อแมวโอเคไหมคะ
หนัก
<laughs> งั้นก็วางคุณลุงลงแล้วลองให้คุณลุงเขาเดินบนทราย เป็นไงบ้างบอมเบย์
กลัวกลัวกลัว
<laughs> ทำไมเดินหลบอยู่ตรงขาพ่อคะลูก
กลัว ขนเต็มเลยลูก เอาขนออกก่อนอึ๊บ กลัวทะเลอ่ะลูก เดินหากล้องอย่างเดียวเลย
ดูตัวใหญ่ซะเปล่าอ่ะลูก ปีนขึ้นตักพ่อเหมือนตัวเล็กนิดเดียวเอง
กลัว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 
กลัวเหรอคะบอมเบย์กลัวทะเลอ่ะลูก
นี่มานี่มาเดี๋ยวพ่ออุ้มมามา เอ้ยแป๊บนึง
แล้วเราก็ไม่ได้ตัวเบาๆนะลูก
โอ้รู้แล้ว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 โอ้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 
โอ้กลัวทะเลกลัวทะเล
โอ้อย่าถีบหน้า แป๊บนึง
กลัวทะเลนะคะคุณลุง
ทะเลใช่ไหม ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เรามาดูคลื่นกันใกล้ๆนะคะ คุณบอมเบย์เจอน้ำทะเลแล้ว เป็นไงบ้างคะบอมเบย์ มองนะคะเขาสนใจนะคะ
ลงมาเล่นน้ำมาลูก
พ่อแมวจะเอาบอมเบย์ไปลอยทะเลแล้วนะคะทุกคน มันน่ากลัวตรงไหนอะลูก
มันเสียงดังไง
ไม่ชอบเสียงดังเหรอ
หรือเปล่า หรือว่าไม่ชอบน้ำ
ไม่ชอบทะเลเหรอ
เข้าไปใกล้ไหมลูก
เอาไปลอยถ้าโบชมพูมาด้วยก็คือลอยคู่เลยนะคะ มองคลื่นทะเลนะคะ โอ้มือเกาะแขนมือเกาะไหล่พ่อแน่นเลย กลัวเหรอคะ
กลัวโดนมาทิ้ง
กลัวโดนเอามาทิ้งเหรอลูก โอ้ ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง พามาดูไงลูกหนูมาดูทะเลไงคะ พ่อแม่หนูลงเดินไม่ได้อ่ะลูก แม่จะถ่ายรูปเนี่ยแม่อุตส่าห์ใส่บิกินี่มาแล้วอ่ะ
เกาะแน่นเลยตอนนี้
<laughs> ทุกคนเราจะไม่ได้รูปเพราะบอมเบย์ไม่ยอมลงเดินนะเพราะแม่ถ่ายรูปให้เราไม่ได้อ่ะ <laughs>
ฝนเต็มเสื้อเลยลูกโอ้โห
มีความ ตื่นตระหนกตกใจนะคะ
ดูแลลูกดูแล้ว
หนูจะซุกอยู่แต่กับพ่อจริงๆเหรอลูกบอมเบย์ ปกติไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอ โหหล่อมากเลยเนี่ยอยู่ริมทะเลแล้วหนูหล่อมากเลยลูก
เป็นไง
พอฝนจะหยุดตกฟ้าก็มืดแล้วแอบเสียดายเหมือนกันแต่ว่าบอมเบย์ก็เริ่มโอเคกับทะเลขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกลัวน้อยลงแล้วนะบอมเบย์ชอบทะเลไหมลูกอยากมาอีกไหมคะบอมเบย์ชอบทะเลไหมลูก
ไม่ชอบจะกลับบ้านแล้วดู
จะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้วหนูไม่ชอบอ่ะลูกโอ้
โอ้ยมุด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 
อันนี้คือสระน้ำส่วนตัวของเขานะคะเป็นพูลวิลล่าของเขาเลย
โอ้ไปไหนต่อ
กลางคืนก็แบบ มานั่งชิลตรงนี้ก็ได้ แต่บอมเบย์ท่าทางจะไม่ชิลแล้วนะคะ บอมเบย์คะ เป็นไงบ้างลูกวันนี้สนุกไหมคะบอมเบย์บอกพาผมมาที่ไหนเนี่ย ใครอยากมาที่นี่นะคะก็แนะนำนะ สงบดีนะคะ พาน้องแมวน้องหมามาได้ด้วย <laughs>